หลายคนอาจจะรู้จักเงินเฟ้อกันดีอยู่แล้ว แต่จะบอกว่าเงินเฟ้อของสินค้าและบริการแต่ละชนิดมีความน่ากลัวต่างกันนะ นิยามของเงินเฟ้อแบบสั้นๆ คือ สภาวะที่สินค้าและบริการแพงขึ้น หรืออีกนัยคือ เงินของเรามีมูลค่าลดลง โดยมีอัตราเงินเฟ้อสูงขึ้น 2-3% ต่อปีสำหรับประเทศไทย พูดง่ายๆว่า ในทุกปี สินค้าและบริการมีโอกาสแพงขึ้น 2-3% นั่นเอง เปรียบให้เห็นภาพง่ายๆ ถึงฤทธิ์เดชของเจ้าเงินเฟ้อจากสินค้า 3 อย่างนี้ ได้แก่ เป็ดย่างจานเล็กในร้าน mk สุกี้ เดิมทีในปี 2550 ราคาเป็ดย่างอยู่ที่ 115 บาท แต่ในปัจจุบันปี 2567 ราคาเพิ่มขึ้นมาเป็น 205 บาท เวลาผ่านไป 17 ปี เป็ดแพงขึ้นเกือบเท่าตัว ถ้าคิดเป็นอัตราเงินเฟ้อของเป็ดย่างจะอยู่ที่ 3.46% ต่อปี ไอ้ยา สงสัยอีก 20 ปีได้แตะ 400 บาทแง้มๆ สินค้าอย่างที่ 2 คือ เสื้อยืดห่านคู่แบบคลาสสิก ในปี 2560 ขายปลีกอยู่ที่ตัวละ 130 บาท แต่ตอนนี้เริ่มต้นที่ 145 บาท ผ่านมา 7 ปี ราคาปรับขึ้นมา 15 บาท คิดเป็นเงินเฟ้อเฉลี่ยต่อปีที่ 1.57% ถือว่าเพิ่มไม่เยอะเท่าไร ตัวตึงอยู่ที่สินค้าชิ้นที่ 3 นี่แหละ นั่นคือค่าห้องในโรงพยาบาลพญาไท1ในปี 2560 ค่าห้องพักรวมอยู่ที่ 7,300 บาทต่อคืน เวลาผ่านไป 7 ปี ปัจจุบันค่าห้องอยู่ที่ 11,300 บาทต่อคืน คิดเป็นอัตราเงินเฟ้อที่ 6.44% ต่อปี ที่ค่าห้องพักในโรงพยาบาลเอกชนเพิ่มได้เยอะ เป็นเพราะมีมาตรฐานและการบริการที่พัฒนาขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และเป็นสิ่งที่ลูกค้ายอมจ่าย แม้ราคาจะปรับเพิ่มขึ้น ขณะที่ของอย่างเป็ดย่าง MK ไม่สามารถปรับราคาขึ้นสูงกว่าอัตราเงินเฟ้อทั่วไปได้มาก เพราะยังเป็นสินค้าที่ลูกค้าเซนซิทีฟเรื่องราคาอยู่ระดับหนึ่ง เสื้อยืดห่านคู่ ยากที่จะปรับราคาสูงขึ้น เพราะมีสินค้าทดแทนเป็นจำนวนมาก หากปรับราคาขึ้นเยอะ ก็อาจจะเสียลูกค้าไปให้แบรนด์อื่นได้ และนี่คืออัตราเงินเฟ้อในของ 3 สิ่งที่นักธุรกิจหยิบมาเล่าให้ฟัง เงินเฟ้ออาจจะทำให้เรารู้สึกไม่ปลอดภัย เพราะมูลค่าเงินที่เราอุตส่าห์ตั้งใจออมอยู่ในบัญชี ลดลงตามกาลเวลา แต่ถึงอย่างไร เงินฝากของเราก็ปลอดภัย เพราะมี DPA ไม่ว่าจะนานเท่าไรก็อุ่นใจได้ ถ้าอยากรู้ว่าเงินฝากของเราได้รับความคุ้มครองหรือเปล่า สามารถตรวจสอบได้ที่ DPA Contact Center 1158 นะจ๊ะ หวังว่าเพื่อนๆจะมองเห็นภาพมากขึ้น แล้วคุณคิดว่าสินค้าอะไรแพงขึ้นมาก เมื่อเทียบกับปีก่อนๆ ลองมาแชร์กันได้นะ